ราคานี่สิไม่รู้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ วันนี้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีร้านต้นไม้น้อยลงนะครับ ก็อาจจะได้ไลฟ์น้อยลงมากๆเลยนะครับ เนื่องจาก หลายๆร้านไม่สะดวกมาขาย แล้วก็ช่วงนี้ก็ขายยากด้วยนะครับ แต่ก็ พยายามจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมต้นไม้สวยๆนะครับ ก็พยายามหาร้านมาให้ชมกันนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชม ไม้ ร้านพี่กุ้งนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ เป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็มีไม้ด่างนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมะลิก็มีนะครับ ตรงนี้เป็น เลมอนด่างนะครับ อันนี้สวยมากๆเลยนะครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ 0961961594 ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ได้เลยครับวันนี้
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าส่งอย่างกระถาง 6 นิ้วหรือ 8 นิ้วเนี่ย เราเริ่มต้นอยู่ที่ 80 บาท
ครับเริ่มต้นที่80 บาทนะครับ
ครับ
กระถางไซส์อย่างนี้เนาะพี่
อย่างเงี้ยใช่ใช้ 80 บาท แต่เลือกไซส์6 8 นิ้วเนี่ย 8 นิ้ว อย่างเงี้ยถ้าเราแพ็คกระถางเดียวเราก็คิด 80
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้ามีหลาย ๆ กระถางรวม ๆ กัน เราก็คิดเป็นแบบเหมารวมไปเนาะเป็น 150 อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นกระถาง 11 นิ้วหรือว่ากระถาง 10 นิ้วเนี่ยมันจะใหญ่ มันจะอาจจะใส่ได้แค่ต้นเดียว พี่เคยลองแล้วว่ามันใส่แล้วมันติดปัญหาตรงนั้นมันแน่นเกิน แล้วบางทีน้ำหนักมันเยอะ
ใช่ครับ
ก็ต้องแยก
ก็ต้องแยกกล่องเนาะพี่ถ้าสมมติว่าเอากระถาง11
ถ้าอย่างนั้นต้องแยกกล่องครับ
12นิ้วหนึ่งต้นแล้วก็
ใช่
กระถาง6นิ้ว8 นิ้วใส่ไปด้วย
ใช่ต้องคือคะไซส์ไปอ่ะถึงจะได้
ครับ
แต่ว่าเอากระถางใหญ่ๆเลย 11 นิ้ว 3 กระถางเลยอย่างนี้มันใส่ไม่ได้ ครับ
ใช่ต้องแยกกล่อง
ต้องแยกครับ
ครับ
ก็แบบประมาณนี้ครับ ค่าจัดส่งประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงฝั่งนี้เลยเนาะ อันนี้เขาเรียก ทางช้างเผือกเนาะ
ตัวนี้ ทางช้างเผือกไผ่ทางช้างเผือกนะครับ
ไผ่แต่อยู่ในตระกูลไผ่ทางช้างเผือกตัวนี้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เราแบ่งปันกันกระถางละ100แล้วกัน ถางละ100ได้ไหมแม่ แบ่งปันกันมีมาสองกระถาง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นโปยเซียนด่าง150
สวยมากครับ
คือตัวนี้เขาจะไม่ทิ้ง
เคยทิ้งดอก
ครับ ดอกเขาเนี่ยอย่างไซส์ใหญ่ครับ เราก็มี
สีชมพู
ถ้าใครแบบ อยากให้มันเป็นพุ่มไวหรือว่าให้มันสวยขนาดนี้ราคามันก็จะสูงนิดนึง อันนี้เราขายอยู่เท่าไหร่นะ400 ครับ400ถ้วนเพราะฝ่าจะได้อย่างเงี้ยมันสวยเนาะ
400
มันใช้เวลาน่ะ
เป็นฟอร์ม
ถ้าอย่างเราเอากระจุงกระจิ๋มไว้ตั้งภายในเนาะ
พูดถึงว่าเอาไปตัดชำขยายได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ใช่
เนี่ยคือว่าเอาไปตัดแบบเนี้ยนี่คือแต่ละช่อแต่ละช่อเนี่ยมันไปตัดได้ แต่วิธีการตัดเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันอยู่ แล้วอันนี้เป็นเตย เหลืองด่างเหลือง
เตยด่างเตยหอม
เตยหอมด่างเหลือง
สวยมากครับ
ตัวนี้เราขายอยู่เท่าไหร่นะ200ครับเพราะตัวนี้เราไม่ค่อยมีแพร่พันธุ์แล้วก็ทำยากอยู่นะ เราเคยตอนสมัยไม้ด่างเราเคยมาขายอยู่แต่ตอนนี้เราหายไปนานแล้วเพิ่งเอามาเนี่ย
พัดลมหนูต้องให้ปิด
ตัวนี้เป็นวาสนาอินโด
อั นนี้สวยมากเนาะพี่เนี่ยสวยมาก
ใช่ ทรงมันลายมันไม่ทิ้งลายมันดีกว่าไอ้พวกใครบางคนไม่เข้าใจว่าเป็นพวกเศรษฐีเรือนนอกเรือนในไม่ใช่นะครับเนี่ยอย่างดูนี่ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งสวยใหญ่
ต้นเล็ก150
150
ต้นใหญ่400
ครับ
400 บาทนะครับต้นใหญ่
ถ้ามันแตกพุ่มแล้วมันจะสวย
สวยมากครับ
ที่บ้านมีใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับถ้าเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่
วาสนาอินโด
วาสนาอินโด
ต้นเล็ก
เมื่อก่อนแพงมาก
ตัวเล็ก150มีมา3 กระถาง
ครับ
ตัวนี้เป็นเข็ม
เข็ม ครับ
ก็เรียกเข็มฮาวายหรือเข็มอะไรเนี่ยพี่ก็ลืมชื่อแต่ว่าดอกเขาว่ามันก็ใกล้จะบานแล้วเนี่ยดอกมันเป็นดอกตูมเยอะ และสีข้างในของดอกอะมันจะมีสองเฉด มันจะมีสีส้มกับส้มอ่อน ตัวนี้กระถาง8 นิ้วอันนี้เราขายอยู่180 180ครับ
180 บาทนะครับสวยมากๆเลย
พุ่มใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เป็นเล็บคุด5แฉก
เล็บคุด5แฉก
หรือเล็บคุดสีทองนะครับบางคนเขาก็เรียกสีทองเพราะว่าเวลาโดนแดดเหลืองๆแล้วมันจะออกสีเหลืองออกคล้ายๆสีทอง
150
150ข้างหลังเป็นเรดาร์เนาะใช่ไหม
ใช่หมวกจีนสีเนี่ยหายาก
หมวกจีหรือเรดาร์ครับ
อุ้ยไม่เคยเห็นนะครับปกติ
ใช่
ปกติจะมีแต่สี
สีมีแต่สีส้มเนาะพี่
สีส้มมันจะเยอะแต่สีนี้หายาก
สวยมากครับ
ตัวนี้เราเอาเท่าไหร่
150
เอา150เอา150
150 บาทราคาดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เนาะบางคนอยากได้ไซส์ใหญ่
ใช่อันนี้ใหญ่
นี่อันนี้เราเลี้ยงนานแล้วเอ็มญี่ปุ่นเราเคยมาจากกระถางเล็กๆ180 150อย่างเงี้ยอันนี้เรากระถางไซส์ใหญ่
400
400เพราะว่ามันใหญ่อยู่
ใหญ่มาก
คือไม่ต้องรอสวยแล้วฟอร์มเขาสวยแล้ว แล้วก็จะเป็นเล็บคุดขาว
เล็บคุดขาว เหมือนผักชีฝอย
น่ากินเนาะพี่มันดูน่ากินมาก
น่าจะกินได้ตระกูลเล็บคุดกินได้
บางคนเขาว่าเล็บคุดส่วนมากเล็บคุดจะกินได้นะ150เหมือนกันราคาเดียวกัน
โอ้พี่ไซส์ใหญ่มาก 150 บาทนะครับ
นะ อันนั้นเป็นสาวสันทรายด่าง
ตัวนี้ดอกยังไม่มีเนาะพี่
อันนี้เอาเท่าไหร่ 200 ครับสาวสันทรายด่างฮะ
ตัวนี้รอดอกนะครับ
เวลา
ครับ
ใช่เวลาตูมเหมือนไอ้เนี่ย cotton bud
ใช่ตัวนี้จะ
เราเคยเอาแบบมีดอกมาแล้วเนอะแต่นี้มันช่อมันจะช่อมันจะยาวกว่าช่วงก้านมันจะยาวกว่าเนี่ยจะดูเต็มๆแล้วโคนเขาจะมีหลายกิ่ง
ครับ
อันนี้อยู่200
ไซส์ใหญ่นะครับ 200 บาทมีหลายกิ่งมากๆเลย
ครับไซส์ใหญ่ครับ ปกติเรามาไซส์เล็ก ไซส์เล็กที่เราขายอยู่180 150นะไซส์เล็กนี่ไซส์แบบฟอร์มใหญ่แล้ว
อันนี้
ตัวนั้นเป็น ปัตตเวีย
เข็มปัตตเวียด่าง
เข็มปัตตเวียด่างดอกเขาประมาณนี้นะครับ แต่เขาด่างความด่างเขาจะสวยตัวนี้
นี่นะครับดอกสีแดงนะครับ
ครับ อันนี้ตัวนั้น400กระถาง11 นิ้วกระถาง10 นิ้วประมาณ10 นิ้ว แล้วก็จะมีตัว หมากนวล250หมากนวลด่าง มี2ต้นนะครับน่ะบางคนจะเลี้ยงเป็นกองนี้มันก็สวยอย่าง
ไซส์ใหญ่นะครับ
ครับไซส์ใหญ่ไซส์สูงละ250
ทีนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้400นะแม่ใช่ไหม
ใช่สิ
อันนู้นครับ
อันนู้น 250 หมากนวล250
ครับ แล้วก็มาต่อที่
ตัวเป็นเข็ม
เข็มเจ้าหญิงหรือเข็ม
เข็ม
บางคนเขาเรียกเข็มนางฟ้าบางคนเขาเรียกเจ้าหญิงครับ
นางฟ้า เสียงเอียง
สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
ตัวนั้นอยู่ 200ครับ
200
พุ่มเบ
ครับ
บาท
ลเลอร์เลยค่ะ
พุ่มใหญ่อยู่
ต้นใหญ่นะครับไซส์กระถาง
คือที่มันคืออันเดียดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ค่อยทิ้งดอก
12 นิ้วหรือ 10 นิ้วพี่
ใช่ประมาณ12 นิ้ว
อ๋อนก
อันนี้เป็นแก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอม6 ใบ 6 ใบแท้นะคะ
ตัวนี้เขาจะให้ดอกเก่งเข้าไปเนี่ยจะให้ดอกเก่ง
กระถางนี้เคยออกดอกแล้ว
เป็นกิ่งตอนที่เราทำเองตัวนี้เราแบ่งปันเท่าไหร่แม่ตัวนี้
350
ครับกระถาง350 แข็งแรงแล้ว
นี่นะครับ
พร้อมลงดินยิ่งลงดินจะโตเร็ว
สวยมากครับ
ถ้าลงดินปุ๊บเนี่ยมันจะแตกพุ่มเร็ว6ใบนี้จะโตเร็วแล้วก็ให้ดอกดี มันมี4ใบ6ใบแต่4ใบเนี่ยจะไม่ค่อยส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นดอก เพราะใบเขาจะใหญ่กว่านี้ ตัวนี้เป็นจังด่างแต่เราไว้ในร่มเกินครับแต่ว่าใบใหม่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีลายละ ทีนี้เรามีสอง
มีสองหน่อ
หน่อ เราแบ่งปันกันที่250
นี่นะครับ ต้นประมาณนี้แล้วก็สูงประมาณเมตร
ประมาณเมตรหนึ่งได้ครับเมตรนี้เมตร 20เมตร10เมตร20ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
นิดๆครับ
ที่โถด่าง ดอกเขาจะสีชมพู ที่โถด่างก็อยู่200ครับตัวนั้น ต้นใหญ่แล้วนะครับต้นมันเริ่มเลยเป็นพุ่มใหญ่มันมี2ก้าน2ต้นลำต้นมี2ต้น เนี่ยลำต้นมันจะเป็นสองต้นติดกัน
อันนี้ก็พร้อมลงดินรากฟู
รากฟูแล้วครับรากเต็มกระถางแล้วพี่ไม่อยากเปลี่ยนกระถางเพราะจะส่งยาก
ส่วนอันนั้นแก้วมุกดา
แก้วมุกดาครับตัวนี้
ออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ
ดอกเยอะ มันส่วนมากมันจะเป็นไม้ที่แข็งแรงและไม้ค้างปีอ่ะมันไม่ใช่แบบ
ตอนนี้ ครับ
ใช่ไม้ค้างปีกับ
ไม้ฟอร์ มสวยฟอร์มไม่สวยแต่ว่าความแข็งแรงเขามีอยู่พวกนี้เนี่ยเพื่อไปเปลี่ยนกระถางได้แล้ว
รากทะลุกระถาง ไม่ก็ลงดินเลย
ครับ อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาให้ดอกเยอะ
ไซส์ใหญ่มากๆนะครับ
กลิ่นหอมเหมือนคาราเมล
กลิ่นหอม
ดอกอ่ะ
ครับ
กระถางนี้อยู่เท่าไหร่
กลิ่นหอมเหมือนคาราเมลนะครับ
อ้าว35ครับ350
350 บาทนะครับไซส์ใหญ่มาก
บอกนิดนึงคือไม้ค้างปีคือเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปปลูกเนี่ยมันสบายคืออย่างคือไม่ต้องกลัวตายครับคือลงดินได้เลยตัวนี้
ๆครับ
และตัวนี้
ไม้ทำเองการันตีความแข็งแรง
ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้หายากอีกอย่างหนึ่งหูกวาง
หูกระจงเอ้ย
ใบหูกวางด่าง
หูกวางด่างตัวนี้มันโดนแดดโดนลมมามันเลยเหี่ยวนิดนึงครับ
นี่นะครับ
นั่งรถ
เป็นกิ่งทาบ
สวยมากครับ
ครับหูกวางด่าง
วันนี้โคราช43 องศา
ตัวนี้เราจะแบ่งเท่าไหร่ดีแม่ หูกวาง
ไม่ดูสิ
เอาไป25แล้วกันครับแบ่งปันกันเพราะว่ากระถางไซส์มันใหญ่อยู่ ครับ
25มีกระถางอันเดียวนะคะที่ส่งได้นอกนั้นก็จะไซส์ใหญ่แล้วส่งไม่ได้แล้ว
สูงเลยเรามีไซส์สูงเลย
ตัวนี้ มีแค่กระถางนี้เนาะพี่
ใช่
ใช่
ไม่
ที่มันส่งได้
มีกระถางเดียว
มีอีกนะครับมีแค่กระถาง
ม
มีแต่ว่า
เดียว
ี
มันใหญ่ส่งไม่ได้
อ๋อมันใหญ่ครับ
ส่งได้คือว่ามันต้องมีราคาส่ง
โอ้ราคาสูง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นต้องต่อกล่องไงอย่างเราต่อกล่องไม่เกิน1.50
อ๋อ
เมตรเนี่ยเขาจะคิดราคานั้น
ครับ
ทั้งอ้วนทั้งสูง
แต่ราคามันก็จะต่างกันไปตัวนี้เป็นสนหอมนะแม่เนาะใช่ไหม
ใช่เอา350
ครับสนหอมตัวนี้สนหอมลำต้นสูง
โคนใหญ่แล้วค่ะ
ครับแล้วเป็นแบบทรงฟอร์มสูง
เรา เลี้ยงมานานคอยเล็มข้างล่างให้เขาไป เป็นพุ่มข้าง
เพราะปกติเขาจะเตี้ยๆแคบๆครับ ข้างหลังก็จะเป็นไม
ไม้มงคล้
มงคล
อะไรนะ
เทพมงคลครับ
เทพมงคลใช่
เท่าไหร่
เทพมงคลเอาแบ่ง250แบ่งปันกันครับเป็นไม้กอไม้ยกยอดแล้ว
ราคาดีมากนะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ
ไม่ได้ยกยอดแต่ไม้สวยแล้วไม้ฟอร์มสวยแล้ว
ครับ
มันสูง
เนี่ยเอาไปตัดตรงนี้นะครับแล้วเขาแตกกอขึ้นมาเยอะ
ใช่
เอาไปเลี้ยงเถอะอย่าไปตัดเลย
เลย แตก
ไม่บางคนเขาอยากให้มันเตี้ยไงแม่เพราะว่าบางทีเนี่ยก้านมันจะสูงมันจะไม่สวยแต่ว่ามันก็ยกยอดได้เหมือนกันพวกนี้
ใช่ให้ ครับ ใช่ครับ
เพราะเวลาบางคนเขาอยากให้ก้านมันเตี้ยให้พุ่มมันเตี้ยเนี่ยเขาก็สามารถตัดแต่งได้
ครับ
ตัวนี้จะเป็นไอตัวพุทธบุรักษา
นี่นะครับ
เกมนั่งอยู่นี่ค่ะพี่
ทีนี้ก็คนเขาก็หาอยู่นะครับเนี่ยพุทธบุรักษาดอกก็หอมประมาณนี้เนี่ยดอกเขาจะประมาณนี้ ทีนี้ก็ขายอยู่กระถาง300 350เหรอ ค่า 350
ไซส์ใหญ่นะครับ
แล้วไซส์ใหญ่แล้วครับไซส์ใหญ่แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยแพงมากตัวนี้
เมื่อก่อนไซส์นี้ไม่ต่ำกว่า500 ขึ้น
700 800เลยครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
เขาให้ดอกเยอะ
นี่คือชะแนบทองหรือว่าทองนพเก้า ทองนพคุณ
เนาะ
ทองแล้วก็คุณ
ชะแนบทอง
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราลงดินแล้วเราเลี้ยงกระแดดเนี่ยสีมันจะเป็นสีทองเลยตัวนี้
นี่นะครับไซส์ใหญ่มาก
อันนี้มันมืด
ครับ
ได้อยู่ครับพี่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
250
ราคา250ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้
คือ
จัสมินด่าง
จัสมินด่างเป็นไม้เลื้อย
ดอกจะออกม่วงๆขาวๆม่วงๆ
แต่เขาด่างสวยความสวยเขาด่างสวยอยู่ ต้องทำให้ดีคือทำซุ้มดีกว่า
ใช่ใช่
ลักษณะคือสร้างซุ้มให้เขาอะมันจะสวยเพราะว่ามันจะได้ฟอร์มของการเลื้อยได้ดีเพราะตัวนี้เขาเลื้อยเร็ว
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้200ครับแบ่งกันกระถาง
200 บาทนะครับ
11 นิ้ว ตัวนี้ตัวหนึ่ง บางคนเขาเรียกแก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัด
เนี่ยแก้วสารพัดนึก
ไม่เคยเห็นดอกเขานะ
เสน่ห์เขาอยู่ที่ลูกเขาลูกเขาจะเป็นอย่างเนี้ยลูกออกกลมๆอย่างเงี้ย
เห็นแต่ลูก เป็นไม้มง
ครับ แล้วเวลาแก่ไปเขาก็จะร่วงไปไม่บานไม่บานนะครับเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ยเป็นไม้มงคลไม่ได้ไม่ได้
กินได้ไหมครับพี่ แต่เหมือนมะเดื่อนะครับ
ใช่ พี่ว่ามันอยู่ในตระกูลนั้นแหละครับ
จริงใบเขามันสวยแต่ที่บ้านเป็นน้ำบาดาล
ใช่มันอยู่ในตระกูลนั้น เนี่ย ใบเนี่ยมันเป็นด่างของน้ำบาดาลมันเช็ดได้ ตัวนี้ราคา300
300บาทครับ
กิ่งตอน ที่เราทำไม้ก็อย่างที่เราบอกเป็นไม้ค้างปีของเรา
อันนี้สาลิกาตัวเมียใช่ไหม
ใช่
ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับสาริกา
หมากนวลด่าง
สาริกานั้นอยู่200ก็ได้ครับแบ่งกัน
200 บาทนะครับไซส์ใหญ่มาก
มันยังหายากอยู่นะครับตัวนี้สาริกาตัวนี้ตัวเมีย ใบเขาจะกลมๆเราเคยเห็นตัวผู้มันจะใบเล็ก ตัวนี้ใบกลม
อันนี้ใบใหญ่มากนะครับเกือบเท่าฝ่ามือนะครับ
ครับใบใหญ่ 200แม่ได้ไหม
ได้
แบ่งกัน นี่เป็นเลมอนด่างลูกก็ด่างนะครับ ปกติเราเห็นเลมอนลูกเขียวๆทุยๆเนาะเรียวๆนี่จะเป็นตัวด่างเป็นเลมอนด่าง
ครับ
ตัวนี้เอา
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
180ราคา180เป็นกิ่งตอน ครับ180
นี่นะครับกิ่งตอนนะครับ แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น ปัตเตเวีย
ปัตตเวีย
ด่างปัตเตเวียแคะ
ปัตตเวียแคะ
แคะแต่ดอกเขาจะสวยตัวนี้เหมาะกับ
ไฟปัต
ทำบอนไซสวย ตัดแต่งสวย ตัวนี้300ครับเราเคยมาขายแล้วก็หมดไปเลยลูกค้าถามหาอยู่เหมือนกัน เนี่ยออกดอกก็ประมาณนี้ครับยิ่งตัดยิ่งเขาบอกว่ายิ่งตัดยิ่งแตกออกดอกตัวนี้ ตัวนั้นเป็น
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอานี้ก่อนก็ได้นะพี่
สยามมอน สยามมอนหรือมอนสยามครับตัวนี้เอาละ
สยามมอนเตอร่าครับ
เนี่ยแต่อยู่ตระกูลไอ้มอนสเตอร่าเนี่ยตัวนี้มีกำลังมีช่อดอกเป็นแบบนี้ นี่เขาจะหลุดไป ตัวนี้เอาเท่าไหร่180ราคา180
ครับ 180 บาทนะครับ
เป็นช่อใหญ่แล้วนะครับอันนี้เลี้ยงภายในก็ได้ มีช่อดอกแล้ว ตัวนี้เป็นเขตไอ้เป็นอะไรนะมะลิซ้อนตัวนี้มะลิซ้อนดอกหอมนี่ดอกหอม
มะลิ
มีลูกค้าถามหาก็เลยเอามา ตัวนี้เท่าไหร่ดีไหม
150
150
150 บาทนะครับอาทิตย์ที่แล้วลูกค้าถามเยอะมากนะพี่
ถามเพียบครับถามเพียบ มะเดื่อมาเลยหรือมะเดื่อชิงดังตัวนี้มะเดื่อชิงดัง
อันนี้คือมะเดื่อชิงด่างส่วนอันนี้คือมะเดื่อมาเลคนจะชอบการสับสน
ครับมะเดื่อชิงดัง
นี่นะครับ
อันนี้ต้องขอแนะนำต้องมีพื้นที่กว้างๆเพราะว่าต้น
ตัวนี้ใบเขาใหญ่
ใหญ่ได้กว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใบเบ้อเร่อเลย
กลางมือยังใหญ่เกินเลย
ใช่
จริงเหรอพี่ใบแบบใหญ่
ถ้ามีพื้น ใบ
ใหญ่
เป็นเมตรเลยเหรอ
เบ้อเร่อถ้ามีพื้นที่
ไม่ใช่หมายถึง พุ่มเขาค่ะ
อ๋อ
พุ่มเขาถ้ามีพุ่มให้มีต้นมีพื้นที่ให้เขาอ่ะเขาจะแผ่ออกสวย
อ๋อ ครับ
ถ้าลงดิน
ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้เอา200 ก็พอ
ครับ
มะเดื่อมาเล 200บาทนะครับมะเดื่อชิงด่างเท่าไหร่ครับ200บาทเหมือนกันนะครับ
นี่ไม่ค่อยเห็นครับมาเลยตัวนี้มาเดี๋ยวชิงด่าง 200 เท่ากัน
แต่เนี้ยสวยเนาะพี่อันนี้มี
ใช่
เนี่ยลงดินสวยมากใบใหญ่กว่านี้ได้อีกเท่านึง
ที่บ้านใบมันใหญ่เบิ้ม
ครับ
ต้องมีพื้นที่หน่อย
ตัวนี้เป็นพุทธกุหลาบ
พุดกุหลาบด่างนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะที่แล้วเอามา35หรือ3
ตัวนี้
3ถ้วน
3ถ้วน
ครับ
นี่นะครับ300บาทนะครับ
ส่วนครั้งที่แล้วเราเอาสีเขียวมาเนอะวันนี้เราเอาสีด่างตัวด่างมาเป็นบุจรินด่าง
มุจลินดา
ดอกเขาก็ประมาณนี้ครับ
มา
ดอกสวยมาก
คืออย่างที่เราบอกเป็นไม้ค้างปีต้นก็ลำต้นเขาจะใหญ่เนี่ย250แบ่งกันปกติแพงกว่านี้นะนี่เราแบ่งกัน
2 ที่บ้านมีเยอะ
เราทำมาเยอะครับ มุจลินด่าง ตัวนั้นเป็น เกล็ดกระโฮ
อ๋ออันนี้ signature ของที่สวนเลยค่ะ
ครับ พุ่มเขาใหญ่แล้วแต่กระถางเขาเล็กคือเอาไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย
ใช่ ไม่อยากเปลี่ยนกระถาง
ทำไมสวยจังเลยครับสวย
ครับพุ่ม
ใช่
มาก
ใหญ่
เอาไป2ถ้วน
200
200นะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ200บาทนะครับ
เนี่ยอยากแนะนำให้เอาเป็นไซส์แบบนี้ดีกว่ามันจะสวยกว่า เพราะว่าถ้าเล็กมีช่อเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวย ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นกุหลาบไพ
กุหลาบไพร
ด่างขาวมันมีด่างขาวด่างทองด่างเหลืองอย่างเงี้ยนี่ตัวนี้เป็นตัวขาวเนาะ ตัวนี้เราเอาเท่ากันครับตัวนี้200เท่ากัน กอใหญ่ดีเหมือนกันเนาะตัวนี้หลายช่อเลยถ้าเลี้ยงแบบนี้ดีกว่าคือสามารถเอาไปแล้วไปเปลี่ยนกระถางมันก็จะได้ฟอร์มใหญ่ขึ้นไปอีก ตัวนี้เป็น วาสนา เขาเรียกอะไรนะตัวนี้วาสนาบารมีหรือเปล่า
ราชินีใช่ไหม
บารมีหรืออะไรเนี่ยนะเศรษฐี
ด่างขาวใช่ไหมครับ
ใช่มันขาวสวย
นะครับเป็นขาว
สวยมากครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่250ตัวนี้หายากอยู่ครับมันตัวเหลืองอะเราเห็นเยอะแต่ตัวนี้มันหายากกว่าและทำยากกว่า
200 อันนี้กระถางไซส์10นิ้วเนาะพี่
ใช่ 10 นิ้ว
10นิ้วใหญ่ๆเลย
อันนั้นปีแปด ปีแปดหรือโลคอส ลูกกินได้
ลูกกินได้ตัวนี้ปีแปด ไม้เป็นไม้ทรงพุ่ม ก็สูงประมาณ
สวย ไม่ผัดใบ
3 เมตรถึง4 เมตรนะครับ
ครับ
แล้วเป็นลำต้นเป็นไม้ว่ากินลูกได้
เอา
และลายเขาจะสวยลายเขาจะด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ประมาณเนี้ยออกเป็นเงิน silver หน่อย
โลคอสหรือปีแปดไป search ดูได้นะ
ฮะตัวนี้เท่าไหร่แม่
28อันนั้นก็
280ตัวนี้เป็น
Yellow River
Yellow River นะครับ
ไม้เลื้อยมันจะมีคล้ายๆกันสีขาวอีกตัวหนึ่งตัวนั้นเป็น
ครับ
อันนั้นเป็นโตเกียวสโนว์
โตเกียวสโนว์ตัวนี้เป็น Royal River
Royal Yellow
Royal River
ผมพูด
Royal Yellow River
ผมขอไม่พูดนะครับชื่อนี้ <laughs> ผมต้องพูดผิดแน่เลย
มันเป็น3 step อะ Royal Yellow River
ครับ
เนี่ยก็มีมาประมาณนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่แม่
ตัวนี้ ครับ 280
เขา 28เท่ากันครับ
28เท่ากันลูก
ครับ
เพราะใหญ่แล้ว คืออันเนี้ยถ้ายิ่งเลี้ยงมันก็จะยิ่งแผ่เลื้อยไปประมาณเนี้ย
ครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจไม้ร้านพี่กุ้งนะครับ ก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ
add ไลน์แล้วก็
เรื่องต้นไหนชอบต้นไหนนะครับค่าส่งยังไงก็ทักไปถามอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ
แล้ว